นี่เรามาถึงกันแล้วนะคะ อืมสามแยกกุนบุญ ไม่รู้ว่าแม่คำใสอยู่หรือเปล่า โอ้พอดีเลย สวัสดีค่ะแม่ ดีค่ะ
จ้า
เป็นอย่างไรบ้าง
โอ้ย
พอดีอันนั้น เอฟ ซี เพื่อน อันนี้ใช่ไหมแม่
จ้า
เบอร์โทร
จ้า
เพื่อนบอกพอดีเพื่อนโทรมาหาค่อย เพื่อนบอกว่า เออแต่ก่อนเรามีไลน์แม่คำใสอยู่ แต่เดี๋ยวนี้มันไลน์ไปไหนไม่รู้
โอ้
อืมก็เลยเพื่อนบอกเพื่อนอ่าเพื่อนเพื่อนน่ะ อยากได้ผ้าถุงเจ้า ก็เลยอยากขอเบอร์โทรเขาละโอ้ยคอยกับบังเอิญเขาก็บ่มีเขาเด้อเขาก็เลยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาให้เขาบอก
จ้า
อืมแกก็เลยว่าโอเค
ขอบใจมากๆลูก
ค่ะพอดี อ่ะเดี๋ยวไปเอาเบอร์โทรให้นะคะเบอร์โทรแม่คำใสนี่นะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ อยากอุดหนุนผ้าผ้าแม่คำใสนะคะ ก็สามารถโทร เบอร์นี้มีดีอะไรใช่ไหมคะแม่
อ่าค่ะมี ไอ ดี ไลน์เติมแค่
มี
เค เอส
เบอร์นี้ใช่ไหม
จ้าเบอร์นั้นแหละ
โอเคนะคะ
ถ้าเข้าอันนั้นก็กดเข้าไป YouTube มันก็ขึ้นทันที
อ๋อเหรอ
จ้ากดกดเข้าไป YouTube ช่องป้าคำใสมันจะขึ้นเด้งขึ้น
อืมบอกแบบนั้นบอก
มี ไอดีไลน์พร้อมด้วย
โอ้นี่ ผ้าสวยๆนะคะ ก็เพื่อนก็พอดีเพื่อนอยากได้เพื่อนบอกก็เลย เออ แต่ก่อนก็ค่อยมีลายแม่คำใสอยู่เพื่อนบอกนี่ก็เลย อ่ะเดี๋ยวมาแต่ไม่รู้มันหายไปไหนก็ก็เลยคิดเพราะอันเห็นว่าเจมว่าโทรศัพท์เจ้า เสียบ่วันนั้นละฮึว่า
ซ่อมมาแล้ว
เออนั่นแหละ มันก็เลยอันนั้นบ่คอยเว้า
อ่า
โอ้ย
ซ่อมมาแล้ว
ใครมา โอ้ยเป็นอย่างไรบ้างแม่เอ้ย
ได้แล้ว ก็อยู่อย่างนี้แหละ
อื
<laughs> เพิ่งไปทำบุญมา
ม อ๋ออืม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  ก็ไม่เป็นไรหรอก
ไปไปวัดไปวาเออไม่
อืม มันเป็นเหมือนกับแบบ มันเป็นช่วงไงแม่ มันเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ถึงถึงเวลาเออถึงเวลามันเป็นเราเป็นไข้นี่แหละ
เออ แม่นฮอนยามมันเป็นมันก็เป็นอีแม่เอ้ยมีว่าแต่พื้อล่ะ เออ เอากะสู้ไปนี่ล่ะ เออ
เออสู้ไปสู้ต่อไป
แม่นเออ เอาก็สู้ต่อไปเพราะยังว่าค่อยเห็นจะที่แรกแล้วค่อยน่ะมีฮู้จัก
อ่า
ค่อยละเห็นเห็นขี้อีพ่อฟื้นของเราว่าป้าอีพ่อฟื้นน่ะขนาดนั้นบ่ค่อยว่าแล้วว่าจนรถละปีนแหละประตูหุ่นข้างแล้วระเบ้าอันบ้ารำน่ะมันหนังเธอหรือหนังแคบบ่
นั่งแคบข้างหลังข้างหลังแม่นั่นแหละ
อ๋อ
อันนี้น่ะตอน ตอนเห็นรถเนาะ เห็นรถนะมันชะลอเปิดไฟเลี้ยวอยู่แยกพุ้นไปแล้วเฮาไปแล้วมาขี่ปัดออกมาเลย
อืม อืมอืมอืม อ๋อ
ปัดแล้วผ่านเฮาก็โค้งหักมาเนาะ
อืม
มันพันยังเลี้ยวกลับคืนไปชนอัน
อืม
นั่นอีกรถมันเสียหลัก
อ๋อ อืมอืมอืมแล้วอีแม่เนี่ยไม่ได้เจ็บชิเลยบ่
โอ้แม่นะ <laughs> ตอนนั้นน่ะ ตอนมันลงปุ๊บนะ คือกับว่ามันมืดตึ๊บเลย
อ๋อเป็นเป็นช้ำเลยบูบเลยแล้วเนาะ
อ่ะ เออบ่เห็นเลยแต่ได้ยินแต่เสียงช้างดำกับพอนั่นแหละเอิญว่า
อ๋อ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  อ๋ อ
แม่คำใสแม่คำใสแม่แม่ เลย มืนมาก็คือมืดอยู่ความรู้สึกนะแต่ได้ยินเสียงอยู่ก็เลยพอมันงัดประตูบ่แล้วก็
อืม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  อืม
ตำรวจก็เอาออกซอยนะ
อื ม
ถามพ่อฟื้นนะแม่เห็นแต่หน้าไพเวอยู่กับมันทับ
เอออันยัง
ของมันทับแล้ว
ยังดีอยู่ความเว้าบุญยังรักษานะบุญค้ำน้ำยูอยู่ยังมีป้าได้เป็นเพนเลยโอ้ยเขาก็เห็นจะบาปรถแหละ
เออ ก็เลย ที่แรกว่าสิบ่ไป
อืม
เขาเลยว่าเอ้าแม่เจ้าคือสั้นแท้ต้องไปไปก็เลย
อืมอืมอืม
ไปเช็คนู้นเช็คนี้แหละ ไหปลาร้านะมันหึนขี้กันนะอันนี้ยังเจ็บอยู่
อืมแต่เจ็บอยู่เนาะ
ขี้กันแล้วเขาเราไปทอบเข่าบอแล้วก็กดอันนี้มันก็
อืม
คือแขนเขาหลุดโบกมาแล้วแล้วเขาก็
อืมอืม
เอ็ดเข้านานามันกระลุบเข้า
อ๋อ
กระดูกอีหยังบ่แตกเลยแต่มันพกช้ำเมื่อ
อ๋อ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 อีพวกฟื้นเด้จ้ะ
อีพอฟื้นน่ะเจ็บแอวมันฉีกขาดบ่เนื้อเอวแล้วก็บ่ดีอยู่แล้ว
คือว่าเจ็บแอวเป็นนะเลย อ๋อไม่ได้ไปหาหมอบ่จ้ะ
ไป ค่ารักษานะของแม่น่ะหมื่นสี่
อ๋อ
อันนักว่าหมู่เบิดเข้าบอกเช็คนั่นเช็คนี่
เพราะว่าอุบัติเหตุเนาะ อื
ของอีผู้ฟื้นน่ะกับช่างดำน่ะห้า
ม
จ่ายหมื่นสี่จ่ายไปสองคน
ห้าพันจ่ายไปสองคนก้อนบ่มีเงิน
อื ม อืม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 
อันนี้ก็เลยรอเอาพรบ
อืม
มันหมื่นสี่ของแม่นะ
นั่นแล้วเราก็เห็นนั้นแต่เบาดำแล้วเขาหามลงแล้วโอ้ยมันเนาะตัวว่า
ค้าง อืมแต่มันก็สู้ได้ใจมันก็
อืมเนาะ หันกันยังค่อยยังว่าค่อยเห็นอยู่คลิปไปเองยังไปเอายังไปหามโจมกระถางได้อยู่เนาะเขามาเบิ่งมันก็เปอยู่บางตอนที่มันหามกะ
กลับไปเอา อืมเพราะว่าแม่น่ะว่าต้องเอาเมื่อแม่ขึ้นฮอดต้นดอกไม้นะ
อืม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 
ก็เลยไปเอารถกลับไปเอารถเอารถ แล้วก็ หมดเงินได้ตอนนั้นนะ
อืม
คำเติมน้ำมันแล้วแล้วก็ บาทอัน เข้าโรงพยาบาลอีหยังแล้วเรียบร้อยเหลือเงินอยู่สองร้อย
อืม
เหลือเงินอยู่สองร้อยก็เลยคิดฮอดรถก็เลยว่า อันเจ้าคนป่วยนำกันล่ะเจ้า อ่าค่อยขอเจ้าว่าจากนี้จากเมืองวันอันจากอันโรงพยาบาลวานอนไปน่ะ สิบกิโลน่ะจะไปให้ค่อยได้อยู่บ่สองร้อย
สุมเจ้าสุมเจ้าน่ะไปลงอยู่ซิเลยอยู่นี่น่ะไปอันเลยว่านอนไปแล้วบ่
อ่า สถานีอ่า สถานี ศรีวิไส
อื
นาสถานีศรีวิไส
ม
เอา
นาอุดม
โอ
ก็ลงหันละ
้ อืม
ลงแล้วก็บัดนี้ก็
ใกล้สถานี
เขา เขาก็มาส่ง เขาก็มาส่งก็นอนตบยุงอยู่หันแล้วก็
อืม
แม่เพียนเห็นคลิปนั้นบ่ก็เลย
อืม
แม่เพียนโทรมาแม่คำสายอยู่ไสออกจากโรงพยาบาลแล้วบ่ออก
อืม
ตอนนั้นน่ะยาชิโทรมาเนาะคอยอ่ายาชิโทรมาว่าป้าคำสายอยู่ไสอยู่โรงพยาบาลแล้ว
อืม
แล้วคอยก็วางโทรศัพท์โทรศัพท์มันก็สิ อันนั้นล่ะบ่เบิดละแต่มัน
อืม
มันรับบ่ได้ ตอนนั้นน่ะค่อยกับเขาอยู่ในโรงพยาบาลเช็คนั้นเช็คนี้ค่อยก็บ่ได้ยินอย่างเลยก็บ่ได้ตอบ
อืมแม่นนั่นล่ะ อืม
แล้วก็แม่เพียนก็ว่าเออมื้ออื่นสิไปเด้อแล้วก็มาก็มาก็แล้วก็เอารถให้
อืม อ๋อ
ก็เลยมา
อันอันรถไม่เพี้ยนไปเจ้าเอาของมานะบ่
เออก็เลยกลับไปเอาของกลับไปเอาของแล้วกลับมา
คำ อืมอืมอืม
มาส่งของแล้วก็กลับไปเอารถมา
อืม
นะ
ยังดีที่ไม่ไม่มีใครเป็นหนักมากเนาะไม่ได้ห่วงอะไรหรอกรถเรือก็ซ่อมไปนั่นแหละแต่ถ้าคนนะมันก็ซ่อมยาก
อืม ใช่ รถ อ่ารถนะซ่อมได้เออรถนะซ่อมได้แต่คนน่ะถ้ามันหักแตกอะไรนะ
ร่างกายก็แก่แล้วอืม นั่นแหละ
มันซ่อมไม่ได้ก็เลย
เออ นั่นแหละ
ตำรวจเขาก็บอกให้เอาออกมาเขาก็ช่วยเหลือทุกอย่างอยู่ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละฝ่ายนั้นก็
อื ม อืมอืม
ข้อแขนแตกแล้วก็ จะผ่าตัดแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลค่อยคุยกันดู
อืม อ่าอ่าอ่าสภาพรถพ่อฟื้นนะค่อยดูในคลิปนะค่อยยังกระตกกระใจนะทุกคน เออเดี๋ยวเรามาดูเลขทะเบียนพ่อฟื้นดีกว่า
จ้า
โอ้ยตัวหน้านะมันเรียกเผื่ออีแม่ ตัวหน้ามันหายไปแล้ว แปดสองหนึ่งอืมนี่นะฮะ ยังดีเนาะ ที่คนไม่บาดเจ็บเท่าไหร่นะทุกคนไม่เป็นไร อ่าก็ถือว่าอ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าคุ้มครองนะคะ พ่อฟื้นแม่คำใสอยู่ โอ้โหนี่ถ้าไปซ่อมก็หมดเยอะเลยนะทุกคน อือหือดูสภาพ
รถก็เอาเป็นชิ้นกองอันเนี้ยเลย
อื ม เป็นชิ้นเพื่อชิ้นมันแล้วบ่แม่ โอ้โหยางแตกไปสองเส้น เปิดดิ ค่อยเห็นสภาพแล้วค่อยจนตกใจ อืมแต่ด้านหน้านี่ไม่ ไม่นั่นไม่เท่าไหร่นะทุกคนก็จะโอ้ยไม่เท่าไหร่ยังไงดูสิ
มันลงด้านด้านพุ้นล่ะลายมั
อืม
นยกแทงเลยล่ะ
อืมอืมอืม
ก็ไปทับอีเบะเบิดหมวดพื้นกับอันล้อพื้นกับยางดังล่ะอีแม่ก็อยู่ใต้พื้นธรณีนี่ล่ะ
อืม โอ้ย กระเด็นนะปันปันแสดงหนังเนาะ
เออ
ปีนออกมาตะข้างอันประตูน่ะนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละมันกองไว้เนาะล่ะ
อืม
ทับทับกันขึ้นไปเลยละ
นะคะก็ มาพอดีมา เอานะคะ เบอร์โทร ให้กับ เอฟ ซี เนาะก็แวะมาดูนะคะ รถปอฟื้นมาเยี่ยมถามไถ่ข่าวข่าวเป็นไงบ้าง โอ้กระมุนอัญญะนะทุกคน มุนอุ้ยปุ้ยแล้วนะทุกคน อ่า เปิดดิ โอ้โห ถ้าไปซ่อมนี่ก็ เปิดดิเนาะ ก็ดูสภาพนะเนาะจน แม่คำใสบอกว่าโอ้ชาวบ้านที่ไปเห็นจนบอกว่าโอ้ยเขายังมีชีวิตอยู่บ่ว่าสั่น ก็เหมือนแสดงหนังเลยเนาะพลิกเลยพลิกพลิกหลายตลบเลยนะทุกคน อ่ะเนาะก็เอ้า เป็นกำลังใจให้พวกฟื้นนะแม่คำใสนะคะก็ยังดีที่ เอ่อ ไม่เจ็บหนักเท่าไหร่เนาะก็แค่ปวดเอวพ่อฟื้นก็บอกว่าปวดเอวนะคะแม่คำใสก็จะปวดตรงที่หัวไหล่นะคะเนาะ ก็ตอนนี้แกก็ พัก พักก่อนนะคะไม่ได้ไปขายของช่วงนี้